เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
แสงทองส่องทาง
ประวัติท่านผู้อำนวยการมงคลท่วมกลาง ผู้อำนวยการมงคลท่วมกลาง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับคุณครูมาเรียมท่วมกลาง มีบุตรสองคน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านหนองไข่น้ำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนสิริวิทยากร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปริญญาตรีสาขาสังคมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูโรงเรียนชุมชนวัดโคกกลาง สัมมค่าวิทยา จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนพงาด จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง ศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ดูแลรับใช้หน่วยงานให้เป็นที่ประจักษ์ มีความศรัทธาในวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระองค์ ให้ความสำคัญเพื่อนร่วมงาน ผู้ร่วมอุดมการณ์ ผู้ร่วมสุข ร่วมทุกข์ในการทำงาน คณะครูทุกท่าน ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน ประวัติคุณครูเสงี่ยม ภิรมย์ชม คุณครูเสงี่ยม ภิรมย์ชม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมรสกับนางธีราพร ภิรมย์ชม มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูโรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง ศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาของการรับราชการมาจนเกษียณอายุราชการ มีความรักศรัทธาในอาชีพครู ซึ่งถือเป็นวิชาชีพชั้นสูง สร้างคน สร้างอาชีพ ที่สำคัญส่งเสริมความรู้ สร้างคุณธรรม ให้กับนักเรียน สมกับความคิดที่ว่า ครูคือผู้ให้ ประวัติคุณครูงามตาขอผลกลาง คุณครูงามตาขอผลกลาง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับคุณครูประสิทธิ์ขอผลกลาง มีบุตรชายหนึ่งคน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านขาม ศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ปริญญาตรี ประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูโรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูโรงเรียนบึงทับช้าง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูโรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง ศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ความภาคภูมิใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ยึดมั่นอุดมการณ์คือ เต็มความสามารถ เต็มเวลา เต็มใจ รักนักเรียนเสมือนบุตรหลานของตนเอง เป็นเสมือนพ่อแม่ที่เอาใจใส่ดูแลลูก เหมือนหมอเมื่อยามนักเรียนป่วยไข้ เป็นนักจิตวิทยายามที่นักเรียนมีปัญหา ข้าพเจ้ายังประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการสอน การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี รักษาความสามัคคีในองค์กร มีความภาคภูมิใจในอาชีพครู ซึ่งได้เดินตามรอยเท้าของบิดามารดา ท่านทั้งสองก็เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติเช่นกัน และตั้งใจจะอุทิศตนเป็นครูผู้ให้ตลอดไป ประวัติคุณครูพวงรัตน์วิทยสัมพันธ์ คุณครูพวงรัตน์วิทยสัมพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม มีบุตรชายหนึ่งคน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านขาม ศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครูโรงเรียนบ้านสะพุง จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครูโรงเรียนบ้านงิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูโรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง ศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ ความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ครู ยึดหลักความศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ เคารพผู้บังคับบัญชา ให้เกียรติผู้ร่วมงาน ให้ความสำคัญกับผู้ปกครอง มีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน ความประทับใจคือ การที่ครูได้เห็น หรือได้ยินข่าวลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ ประกอบอาชีพสุจริต เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน